สวัสดีครับสำหรับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกก็จบไปแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลเมื่อคืนก็มีแข่งกันน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะ6คู่มั้งโหดสุดเนี่ยหนีไม่พ้นบาเยิร์นมิวนิกแน่นอนรัวดินาโมซาเกร็บไปแบบเละเทะเลย 9-2 โอ้โหโหดมากซึ่งไอ้คู่ของบาเยิร์นมิวนิกอ่ะมันเตะพร้อมกับลิเวอร์พูลผมก็ไม่ได้ดูหรอกครับเพราะว่าผมต้องตามดูลิเวอร์พูลเป็นหลักแต่จริงๆอ่ะคู่ที่ผมอยากดูอีกหนึ่งคู่นะก็คือยูเวนตุสครับที่ฤดูกาลนี้กลับมาเล่นค่อนข้างจะโอเคแล้วครับหลังจากที่ง่วงนอนกับอัลเลกีมานานแต่ว่าผมก็เลือกได้แค่คู่เดียวครับเพราะว่าสภาพร่างกายของผมเนี่ยถ้าจะให้ยิงยาวถึงตี 4 ตี 5เลยอ่ะร่างกายผมไม่ไหวครับผมต้องทำงานด้วยแล้วก็หาเวลามาอัดคลิปลงด้วยถ้ายิงยาวถึงตี 4 ตี 5ไม่ได้นอนเนี่ยสมองผมจะอ่องๆนะครับจะทำงานไม่ได้พูดไม่รู้เรื่องผมก็เลยต้องนอนก่อนแล้วก็ตื่นมาดูลิเวอร์พูลเอาส่วนยูเว่ก็นั่งเช็คสกอร์แล้วชนะไป 3-1 แล้วก็เดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอาและสำหรับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนะครับถือว่าอย่างน้อยอ่ะก็ทำได้ตามเป้าตามที่สมควรจะทำได้เก็บ3คะแนนประเดิมระบบใหม่ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปได้แล้วถึงแม้ว่าตอนเริ่มต้นจะเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีก็ตามนะครับแต่เดี๋ยวยังไงเราไปว่ากันทีละประเด็นดีกว่าว่าผมมองเกมนี้ยังไงบ้างและเพื่อนๆมองเกมนี้ยังไงบ้างครับผมเชื่อว่ามันมีจุดที่แตกต่างกันแน่นอนและจุดที่ผมมองต่างเนี่ยอาจจะขัดใจเพื่อนๆหลายๆคนด้วยแต่อย่างที่บอกเนาะมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับทุกคนสามารถออกความคิดเห็นได้ถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเหมือนเดิมนะ อย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปหลังเกมที่แพ้กับฟอเรสต์เนาะว่าลิเวอร์พูลต้องเอาชนะเอซีมิลานให้ได้ไม่อย่างนั้นความกดดันจะพุ่งมาหาอาร์เน่อ สล็อตแน่นอนแถมมิลานนะครับปีนี้เริ่มต้นได้แย่มากๆเลย3นัดแรกไม่ชนะใครเลยเพิ่งจะมาชนะได้ในนัดที่4แต่ก็แม่งชนะเวเนเซียคือถ้าไม่ชนะเวเนเซียนะครับแม่งอาการหนักแล้วไม่ว่ายังไงก็ตามลิเวอร์พูลต้องชนะมิลานให้ได้ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างไม่ว่าจะเพิ่งแพ้มาก็ต้องกลับมาตั้งหลักให้ได้เร็วที่สุดนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันความกดดันที่สล็อตอาจจะได้รับในช่วงหลังจบเกมด้วยอันนี้พูดถึงในสถานการณ์ที่ไม่ชนะ AC มิลานนะครับหรือแม้แต่เรื่องของการเปิดหัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ต้องตุนคะแนนให้ได้มากที่สุดก่อนโดยเฉพาะในช่วง2นัดแรกควรจะได้6คะแนนเต็มเพราะว่าตั้งแต่เกมที่ 3-5 อาจจะรวมถึงนัดที่6ด้วยครับที่มันต้องเจอกับไลป์ซิกลีเวอร์คูเซ่นเรอัลมาดริดแล้วก็จีโรนาดังนั้นนะครับถ้า2เกมแรกเก็บไม่ได้6คะแนนเต็มรับรองมีเสียวกันแน่นอนและในเกมนี้นะครับในช่วงก่อนเริ่มเกมมันก็มีข่าวว่าอาร์เน่อ สล็อตเขาจะทำการ rotation นักเตะ 3-4 ตำแหน่งเลยไม่ว่าจะเป็นวาตารุเอนโด คอสตาสซิมิกาสโคดี้กักโป ดาวินนูนเยสหรือว่าแม้แต่เคอร์ติสโจนก็น่าจะได้ลงมาเป็นตัวจริงนะครับแต่ว่าในความคิดผมนะจากที่ผมได้ไปนั่งไล่อ่านไล่ฟังไล่ดูอาร์เน่อ สล็อตตั้งแต่อยู่กับไฟเยนอร์ดเนี่ยครับผมคิดว่าเขาไม่น่าจะเปลี่ยนทีมมากถึง4ตำแหน่งคือสล็อตจะมีความชัดเจนมากๆครับว่าใครคือตัวจริงใครคือตัวสำรองเรียกว่าไม่ค่อย rotation เท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีสักช่วงหนึ่งแหละที่เขาจะเรียนรู้ได้ว่าลีกอังกฤษอ่ะถ้าไม่ rotation อ่ะมันไม่ได้ความเข้มข้นมันต่างจากลีกเนเธอร์แลนด์เยอะมากครับผมก็เลยคิดว่า ถ้าเกมนี้มีการ rotation นะเต็มที่ไม่น่าจะเกิน3คนเอนโดเนี่ยผมไม่คิดว่าเขาจะได้ลงอยู่แล้วมันก็จะมีซิมิกาสกักโปนูนเยสครับ3คนนี้ที่น่าจะได้รับโอกาสและหลังจากที่ผมนอนตื่นมาแล้วนะล้างหน้าล้างตาเปิดมือถือเช็ค line up กลายเป็นว่าสรุปว่านูนเยสก็ยังสำรองเหมือนเดิมและใน line up นะครับมันขึ้นว่าลิเวอร์พูลเนี่ยใช้กักโปไปเล่นหน้าเป้าโจต้ายืนปีกซ้าย ผมก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่เพราะว่าสล็อตเขาชัดเจนมากๆเลยว่าปีกซ้ายในทีมตอนนี้จะมีแค่2คนก็คือดีอาร์สกับกักโปมันคือวิธีการทำงานของสล็อตเลยครับถ้านักเตะไม่เจ็บไม่แบนและถ้ามีความฟิตมากพอผมว่าสล็อตเขาไม่ใช่คนที่จะมาปรับเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆแบบเยอร์เกนคล็อปส่วนรายชื่อของเอซีมิลานครับแว็บแรกเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าทำไมเด็กเก่าเชลซีแม่งเยอะจังวะคือผมก็ดูยูเว่นะเชียร์ยูเว่อาจจะไม่ได้ตามดูทุกนัดเหมือนกับลิเวอร์พูลแต่ผมยอมรับว่าผมไม่ค่อยได้ติดตามทีมอื่นในกันโชเซเรียอามากเท่าไหร่ดังนั้นผมก็เลยไม่แน่ใจนะครับก็เลยไม่กล้าพูดว่านักเตะเอซีมิลานคนไหนบ้างที่เป็นตัวหลักที่เป็น11ตัวจริงเนาะดังนั้นผมจะขอข้ามรายชื่อ11ตัวจริงของเอซีมิลานไปนะครับเพราะว่าผมไม่มั่นใจจริงๆและในส่วนของรูปเกมนะครับมิลานเริ่มต้นได้ดีมากๆเลยได้ประตูนำเร็วมากๆ2นาทีกว่าๆเองอ่ะโดยที่ในจังหวะเนี้ยนะครับ ผมรู้สึกว่าซิมิกาสเนี่ยพลาดเต็มๆเลยผมมองว่าซิมิกาสเขากะจังหวะไม่ดีบอลมันออกจากเท้าของไมเมยองมานานมากแล้วอ่ะซิมิกาสก็อยู่ห่างจากคาราเบียเยอะมาก และพูดในฐานะคนเล่นกองหลังนะครับจังหวะเนี่ยมันมีโอกาสน้อยมากๆเลยที่ซิมิกาสจะไปแย่งหม่งได้และผมมองว่าซิมิกาสไม่ควรจะ take ตัวขึ้นหม่งด้วยซ้ำเพราะถ้าไปดูภาพช้ากันเนาะจะเห็นว่าคาราเบียเนี่ยกำลังจะหม่งบอลได้อยู่แล้วซิมิกาสยังไม่ได้ take ตัวขึ้นหม่งเลยด้วยซ้ำและพอเขาตัดสินใจ take ตัวขึ้นหม่งมันกลายเป็นว่าตัวเขาเนี่ยลอยอยู่กลางอากาศแต่ว่าพื้นที่ตรงแบ็กซ้ายอ่ะมันโล่งมากๆแล้วครับและผู้ลิสิตเขาก็รอจังหวะนี้อยู่ก็ได้วิ่งสอดขึ้นมาตรงช่องว่างตรงนั้นนั่นแหละครับก่อนที่โมราต้าเขาจะแปะให้หลุดเข้าไปยิงขึ้นนำ 1-0 ซิมิกาสลูกนี้นะผมมองว่าเขาพลาดเต็มๆเลยครับแต่ว่ามันก็อยู่ในฐานะที่พอจะเข้าใจได้เพราะว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาซิมิกาสแทบจะยังไม่มีโอกาสได้ลงเล่นเลยครับเขาแทบไม่มี play time เลยและพอได้ลงมาจะทำพลาดจะตัดสินใจพลาดมันก็พอที่จะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับและเราก็จะเห็นได้ว่าพอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆซิมิกาสก็ดีขึ้นเขาสามารถรับมือได้ดีขึ้นแต่ว่าการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายในตอนที่ทีมได้เล่นเกมรุกอะครับซิมิกาสยังตัดสินใจได้ไม่ดีและหลังจากที่เอซีมิลานได้ประตูขึ้นนำเกมของมิลานเขาก็มีแค่นี้จริงๆครับเพราะว่าตลอด90นาทีที่เหลือมิลานแม่งไม่มีอะไรเลยอ่ะกลายเป็นลิเวอร์พูลครองเกมได้ทั้งหมดเลยเหลือแค่ว่าจะยิงได้ตอนไหนเท่านั้นเองโดยที่ในเกมเนี่ยมันผิดกับเกมที่เจอกับฟอเรสเลยครับเพราะว่าเกมกับฟอเรสนะต่อให้เล่นอีก90นาทีลิเวอร์พูลแม่งก็ยิงไม่ได้แต่ว่าเกมเนี่ยลิเวอร์พูลสร้างโอกาสได้เรื่อยๆเลยครับมีจังหวะของโมซาร่าที่ยิงไปชนคาน2ครั้งถึงแม้ว่าใน โอกาสแรกอ่ะที่ยิงด้วยเท้าขวาไปชนคานอ่ะผมจะรู้สึกว่ามันจะเหลื่อมๆล้ำหน้าไปนิดนึงเนาะแล้วก็ยังมีจังหวะของเดียโก้โจต้าที่เขาหลุดไปอ่ะแล้วก็ไม่ยอมปาดให้กับกักโปลิเวอร์พูลสร้างโอกาสได้เยอะครับในเกมนี้มาทุกที่ทุกทางเลยซ้ายขวากลางหรือแม้แต่ลูกตั้งเตะที่กลายมาเป็น2ประตูของ2เซนเตอร์ลูกแรกสำหรับผมนะครับผมไม่มีอะไรจะพูดถึงมากเท่าไหร่ก็ ไรเดอร์เขาประกบตัวพลาด ซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนจังหวะของซิมิการ์ดแหละครับความผิดพลาดในเกมรับซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นได้เป็นปกติอยู่แล้วเพียงแค่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับทีมเราเราก็จะเซ็งๆหน่อยแค่นั้นเองแต่ว่าลูกที่2เนี่ยผมอยากจะชมเวอร์จิลฟานไดมากๆเลยไม่รู้มีใครเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะตั้งแต่ซิมิการ์ดยังไม่ได้เปิดเตะมุมออกมาครับฟานไดเขายืนประกบตัวอยู่กับไรเดอร์และเขาก็เอามือไปดันไรเดอร์เนี่ยครับให้ไปอยู่ด้านหลังของไมค์เมยองไมค์เมยองก็มองไม่เห็นเขามองเห็นแต่ฟานไดพอบอลมันลอยมาแล้วอ่ะคราวนี้มันเป็นการชิงจังหวะกันแล้วครับฟานไดเขาก็ผลักไรเดอร์ไปอยู่ด้านหลังเมยองเลยก่อนที่จะพุ่งตัวตัดหน้าขึ้นมาและไมค์เมยองเนี่ยเขาก็จะไปกระแทกเวอร์จิลฟานไดให้เสียจังหวะเว้ยแต่มันกลายเป็นว่าไมค์เมยองดันไปกระแทกใส่ไรเดอร์แทนไปสกรีนใส่ไรเดอร์ทำให้ไรเดอร์นั้นตามมาประกบเวอร์จิลฟานไดไม่ทันและมันก็กลายเป็นว่าฟานไดเนี่ยฟรีเลยครับจังหวะนี้มงโล่งๆเลยและในจังหวะนี้นะผมไม่เข้าใจว่าทำไมเมยองมันไม่ออกมาตัดบอลวะคือซิมิการ์ดอ่ะเขาโยนบอลมาในกรอบ6หลาซึ่งมันเป็นพื้นที่ของผู้รักษาประตูอยู่แล้วครับกระโดดขึ้นไปเหอะกระโดดไปชนกับฟานไดก็ได้แล้วก็ลงมาทิ้งตัวล้มยังไงก็ได้ฟาวล์ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอาการบาดเจ็บที่เขาลงไปนั่งที่พื้น2ครั้งในช่วงก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับคือถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย ผมว่าเมยองแม่งโคตรพลาดเลยเขาไม่ควรดื้อไม่ควรฝืนเล่นต่อเลยครับซึ่งผมคิดว่ามันก็แอบจะมีส่วนเหมือนกันเพราะสุดท้ายเมยองเขาก็ไม่ไหวจริงๆในช่วงครึ่งหลังก่อนที่มิลานเขาจะทำการเปลี่ยนตัวเอาผู้รักษาประตูดาวรุ่งลงมาแต่ผมมองว่ามันไม่ได้มีผลอะไรถึงขนาดนั้นนะครับและในช่วงครึ่งหลังเนี่ยลิเวอร์พูลมีโอกาสได้ประตูที่3หลายครั้งมากๆเลยจังหวะที่น่าเสียดายสุดก็คงเป็นจังหวะของซิมิการ์แหละที่เขายิงด้วยเท้าขวาแล้วก็ข้ามคานไปไกลมากๆจริงๆอะครับไอ้จังหวะเนี่ยซิมิการ์เขาควรจะปาดด้วยเท้าซ้ายไปที่เสา2ซึ่งซาร่าเขาอยู่คนเดียวสามารถ tap in ได้ง่ายๆเลยแต่สุดท้ายลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ประตูที่3จากโอกาสจังหวะสวนกลับเนาะคือเป็นจังหวะตัดบอลของกาเฟนแบก ที่วันนี้กาเฟนแบกแม่งเล่นได้โคตรดีอะ คือมันไม่น่าเชื่อเลยครับในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลน่ะเราแทบไม่มีใครพูดถึงกาเฟนแบกเลยไม่มีใครเชื่อด้วยซ้ำว่ากาเฟนแบกเขาจะสามารถพัฒนาขึ้นมาขนาดนี้ได้แต่กาเฟนแบกกลายเป็นนักเตะที่เด่นที่สุดในทีมเราตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยครับและในเกมนี้พอเขาตัดบอลได้เขาเปลี่ยนเกมทันทีเลยไหลต่อให้กับโซโบสไลแล้วก็แทงต่อให้โคดี้คักโปก่อนที่เขาจะปาดกลับเข้ามาให้กับโซโบยิงเข้าไปง่ายๆเป็นลูกที่3ซึ่งในเกมเนี่ยครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะคิดเหมือนผมหรือเปล่าเนาะหลายคนอาจจะบอกว่าโซโบสไลเขาเล่นดีเขายิงได้แต่ว่าในมุมของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาต้องดีกว่านี้ครับวันนี้หลายๆจังหวะเหมือนเขาช้าไปครึ่งจังหวะไม่ว่าจะโดนผู้เล่นของมิลานบีบหรือว่าไม่โดนบีบก็ตามมันมีหลายครั้งเลยครับที่เขาดูเหมือนจะคิดช้าไปนิดนึงหรือว่าผิดจังหวะไปหน่อยนึงและพยายามจะยืดขาเพื่อไปจับบอลแต่ว่าจับไม่อยู่คือสมมุตินะครับว่าเรายื่นขาขวาออกไปเนี่ยของโซโบอ่ะเขาก็จะเหยียดขาไปสุดๆแล้วอะครับพยายามจะจับบอลแต่มันก็เอาไม่อยู่ไงแล้วมันก็เหมือนกับคนเราอะครับพอมันเหยียดขาแบบสุดเกินไปอะอีกขาหนึ่งที่มันเป็นขาหลักอะมันก็จะทรงตัวไม่อยู่เข่ามันก็จะลงไปทรุดไปยันที่พื้นซึ่งในเกมเนี่ยผมก็คุยกับเพื่อนอยู่เหมือนกันแล้วมันก็เห็นตรงกันครับว่าแบบโซโบอ่ะเขา เป็นแบบเนี้ย 4-5 รอบ และทุกครั้งครับมันจบด้วยการเสียการครองบอลแต่ว่าในเกมนี้ก็ยังโชคดีที่มันถือว่ายังไม่ได้เสียหายมากเพราะว่ามิลานอ่ะเขาตัดบอลได้ก็จริงครับแต่ว่าเขาฉวยโอกาสไม่ได้แต่ว่าถ้าเราไปพลาดเสียบอลกลางสนามแบบนี้กับคู่แข่งที่เก่งกว่านี้ครับไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้อาร์เซนอล เรอัลมาดริดหรือว่าลีเวอร์คูเซ่นผมว่าน่ากลัวนะครับโซโบยังไม่เนียบเท่าไหร่สำหรับในความคิดของผมนะและแน่นอนครับว่าคนที่เด่นสุดๆเลยในเกมนี้มันมี2คนที่ถูกพูดถึงกันแน่นอนนั่นก็คือโคดี้กักโปแล้วก็ไลอันกาเวนแบกฟอร์มของโคดี้กักโปในเกมเนี่ยครับมันเป็นผลดีกับทีมมากๆเลยนะอย่างน้อยที่สุดนะครับมันเกิดการแย่งชิงตำแหน่งกันภายในทีมและดีอาร์สกักโปในตำแหน่งหน้าซ้าย ไลอันกาเวนแบกก็เล่นดีมากๆจังหวะขึ้นเกมตัดเกมทำได้ดีจังหวะที่เข้าตาที่สุดเลยนะครับสำหรับผมมันคือจังหวะที่เขาวิ่งลงมาช่วยเกมรับในจังหวะที่ ลาเฟลเลเอากระชากหนีโกนาเต้กระชากแบบโอ้โหแม่งแตะบอลแล้วหายเลยอ่ะโกนาเต้แม่งตามไม่ทันก่อนที่เลเอาจะพยายามเปิดเข้ากลางครับแต่ว่ากาเวนแบกวิ่งตามมาบล็อกได้ทันลูกนี้จากใจคนเล่นกองหลังนะโอ้โหแม่งโคตรได้ใจเลยครับมีกองกลางที่สามารถทำได้แบบนี้กองหลังงานง่ายขึ้นเยอะมากแต่ว่าสำหรับอีกคนหนึ่งที่ผมอยากจะชมนะก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับที่ในวันนี้เขาไม่พลาดเลยในการประกบลาเฟลเลเอาคือในช่วงก่อนเริ่มเกมอ่ะผมแม่งมีแอบเสียวว่าเทรนต์เจอเลเอามันจะไหวไหมวะซิมิกาสเจอพูลิสิตจะไหวไหมวะอย่างน้อยอ่ะผมคิดว่าซิมิกาสก็น่าจะพอไหวแหละคือถ้าซิมิกาสเขาพลาดขึ้นมาอย่างน้อยฝั่งนั้นมันก็ยังมีเวอร์จิลฟานไดคอยช่วยไงแต่ว่าเทรนต์เนี่ยสิ เลเอานี่คือให้เปรียบเทียบง่ายๆนะสำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่ามันจะเป็นสไตล์เหมือนโดกัวของแมนซิตี้ครับแต่ว่ายิงคมกว่าคือถ้าจังหวะไหนที่เทรนต์เขาเผลอ invert เข้าไปด้านในหรือว่าเติมขึ้นสูงและถูกตัดบอลได้ถูกสวนกลับ ผมว่าเทรนต์แม่งโดนด่าอีกแน่นอน คือเรื่องเนี้ยสำหรับผมนะครับการที่เทรนต์เขาหลุดตำแหน่งหรือว่าเล่นเกมรับได้ไม่ดีสำหรับผมแม่งไม่ใช่ปัญหาเลยครับการหลุดตำแหน่งเพราะถูกสวนกลับเป็นเรื่องปกติเลยคือเราแม่งไม่ใช่เดอะแฟลชช่วยที่เราเติมเกมรุกขึ้นไปแล้วและพอเราโดนตัดบอลไม่ว่าเราจะส่งเสียหรือว่าเพื่อนส่งเสียก็ตามเราจะสามารถวิ่งกลับมาเล่นเกมรับได้ภายใน1วินาทีคือถ้าหลุดตำแหน่งจากการเล่นเกมรุกอะไรแบบนี้ครับผมโอเคผมไม่มีปัญหาเลยมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยครับจังหวะเซตเกมรุกมันก็ต้องไม่พร้อมเล่นเกมรับอยู่แล้วซึ่งมันเป็นหน้าที่ของเซนเตอร์ครับต้องรับผิดชอบแทนให้ได้แต่เชื่อผมนะเราได้อะไรจากเทรนต์ในการเล่นเกมรุกมากกว่าเยอะในปัจจุบันนี้มันหาไม่ได้แล้วครับแบ็คที่เล่นเกมรุกได้ดีขนาดเนี้ยออกบอลได้ดีขนาดนี้มันยิ่งหายากมากเข้าไปใหญ่ถ้าเราจะหาแบ็คที่สามารถเล่นเกมรุกได้ดีโคตรๆแล้วก็เล่นเกมรับได้ดีโคตรๆพร้อมกันทั้งสองอย่างมันหาแทบไม่ได้แล้วนะครับในสมัยเนี่ยคือในสมัยก่อนอ่ะมันก็จะมีพวกที่แบบกลางๆเนาะรุกดีใช้ได้รับก็ดีใช้ได้ก็จะมีพวกแบบสตีฟฟินแนนอาเวโรอัลเบลัวหรือว่าแกรี่เนวิลพวกเนี้ยแต่ว่าบอลสมัยใหม่นักเตะแบบเทรนต์นี่มันหาไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าในเกมเนี่ยเกมรับของเทรนต์ที่อาจจะโดนด่ามาโดยตลอด ผมว่าเขาทำได้ดีนะประสบการณ์ทำให้เขาโตขึ้นเยอะมากครับเข้าใจเกมเข้าใจคู่แข่งมีการอ่านทางคู่แข่งได้ดีขึ้นมากๆวันนี้ไม่พลาดเลยคุมราฟาเอลเลอาได้อยู่ทั้งเกมแต่คนที่น่าเป็นห่วงจริงๆเลยเนี่ยครับผมมองว่ามันยังคงเป็นดาร์วินนูนเยสเหมือนเดิมนะครับ คือแบบ คือยังไงดีวะคือ คือมันดูเล่นไม่เข้ากับเพื่อนเท่าไหร่เลยครับมันดูเล่นไม่นิ่งอ่ะอย่างในจังหวะที่ได้สวนกลับนะครับที่เสาสองมันมีลุยดิอาสเนาะที่คนพากย์เขาบอกว่าดาวินนูนเยสเขาจะปาดให้กับลุยดิอาสแต่ว่าดันไปปาดติดโทโมลี่ตามความรู้สึกของผมนะผมว่าจังหวะนั้นนะดาวินนูนเยสแม่งจะยิงเองคือตั้งแต่กลางสนามแล้วครับดาวินนูนเยสมองไม่เห็นลุยดิอาสว่าเขาเติมขึ้นมาแน่นอนเพราะดิอาสเนี่ยเขา sprint มาจากด้านหลังเลยที่แบบไกลมากๆเลยครับตั้งแต่หน้ากรอบเขตโทษเลยอะและดาวินนูนเยสก็ไม่ได้เงยหน้าขึ้นมามองเลยวิ่งไปจนถึงเขตโทษนะครับพยายามจะยิงหรือพยายามจะปาดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละคือจังหวะเนี่ยมันสำหรับผมนะผมว่าดีแล้วล่ะครับที่มันติดโทโมลี่ออกหลังเพราะว่าถ้ามันไม่ติดนะถ้าตามความเข้าใจของผมนะครับถ้าเขายิงจริงๆเนี่ย เอาจริงๆนะแม่งยิงไม่ดีด้วยและอีกจังหวะหนึ่งที่นูนเยสเขาได้วอลเล่ตรงบริเวณแถวๆจุดโทษอะครับ หลักไม่ดีบอลก็ย้อนหลังวอลเล่ด้วยเท้าซ้ายข้างที่ไม่ถนัดอีกข้ามคานออกไปแบบไม่ได้ลุ้นเลยซึ่งในจังหวะนี้ผมมองว่ามันไม่มีกองหลังมิลานวิ่งเข้ามาบีบเลยอ่ะเขาสามารถจับบอลลงแล้วค่อยยิงด้วยซ้ายก็ได้ แต่เชื่อว่าตอนนี้ครับดาวินนูนเยสเขากดดันมากๆแล้วล่ะแบบพยายามจะเร่งตัวเองพยายามจะยิงประตูให้ได้เพื่อปลดล็อกตัวเองให้ได้เร็วที่สุดมันก็เลยทำให้เวลาเขาเล่นเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นไปตามธรรมชาติเท่าไหร่ซิมิการ์ดวันนี้คนนึงก็น่าหงุดหงิดนิดหน่อยเนาะจะยิงเองอะไรกันนักกันหนาเงยหน้ามองเสาสองบ้างก็ได้ครับซาร่าอยู่โล่งๆหลายครั้งเลยท้ายเกมก็หวดออกไปไกลมากๆทั้งๆที่เขาสามารถไหลให้กับโมซาร่าได้และถ้าเขาไหลนะซาร่าคือหลุดเดี่ยวแน่ๆและในช่วงทดเวลาบาดเจ็บสล็อตเขาเปลี่ยนตัวอีก2คนนะครับก็คือเป็นการส่งเอาเคียซ่าลงมาพร้อมกับวัตารุเอนโดทั้งนูนเยสทั้งเอนโดเนี่ยหรือแม้แต่ตัวสำรองคนอื่นๆด้วยก็ได้ครับอาจจะต้องให้เวลาการเล่นมากกว่านี้นะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมอยากให้สล็อตเขาลองทำดูบ้างเพราะว่าถ้าเกิดว่ากาเวนแบกได้รับบาดเจ็บขึ้นมาหรือว่าไม่ฟิตขึ้นมาเนี่ยหรือจะเป็นคนอื่นก็ได้ครับจะเป็นโซโบสไลหรือว่าจะเป็นแม็กอลิสเตอร์ก็ได้และถ้ามันถึงสถานการณ์ที่ต้องใช้วาตารุเอนโดจริงๆเนี่ยผมว่าน่ากลัวนะครับเพราะว่าในช่วงท้ายเกมอ่ะเอนโดเขาลงมาแป๊บเดียวยังพลาดตรงหน้าเขตโทษเลยครับยังเห็นว่าเอนโดยังเล่นไม่ได้เลยทั้งๆที่จังหวะนั้นน่ะมันเป็นจังหวะที่ไม่มีอะไรเลยครับเพื่อนส่งให้และเขาก็วิ่งมารอตรงพื้นที่ว่างให้ส่งคืนแล้วด้วยซ้ำแต่ก็ยังดีนะครับที่มันไม่ได้พลาดจนถึงทำให้ทีมเสียประตูและผมมองว่าทั้งดาวินนูนเยสแล้วก็วาตารุเอนโดเนี่ยครับทั้งสองคนเนี่ยต้องการเวลาในสนามเยอะกว่านี้เพื่อเป็นการปรับจังหวะการเล่นและด้วยระบบใหม่ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเราไม่รู้เลยว่าเราควรจะเก็บให้ได้กี่คะแนนเพื่อโอกาสการเข้ารอบต่อไปและมันจะต้องเป็นการเข้ารอบโดยที่ไม่ต้องไปแข่งเพย์ออฟด้วยนะครับอย่าไปหาเรื่องเหนื่อยให้มันมีเกมเพิ่มขึ้นมาอีก2เกมแบบไม่จำเป็นนะครับยังไงก็ชนะให้ได้มากที่สุดก่อนละกันพยายามทำอันดับให้ติด1ใน8ให้ได้ก็พอแล้วพอเวลามันผ่านไป2ปี3ปี4ปีเนี่ย ตอนนั้นนะครับมันน่าจะมีค่าเฉลี่ยออกมาเราก็จะสามารถวางแผนกันได้แล้วครับแต่ว่าตอนเนี้ยอาจจะต้องดูเป็นนัดต่อนัดไปก่อน และนี่ก็คือความคิดเห็นของผมที่มีต่อเกมเกมนี้นะครับชอบใจไม่ชอบใจตรงไหนคิดเหมือนหรือว่าคิดต่างกันยังไงคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะแลกเปลี่ยนความคิดกันได้เลยครับและเดี๋ยวยังไงถ้าผมมีเวลาเนี่ยผมจะมานั่งไล่อ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ